สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ
เอาแล้วถืออะไรกัน 4-5 คน
พบกับผมแซมมิ่งครับ โอ้ดูอ่ะ
ดูครับ ผมเจอ
วันนี้ พามาดูรถ
นี่คันนี้ตะตุ้ง ไม่ใช่ไอ้นี่มันเป็นเบาะ มันไม่ใช่เบาะภาพยนตร์
มันเป็นบอก
เบาะภาพยนตร์ไอ้นี่มันเป็นเบาะธรรมดา
ก็มีรักษายากนะ
ใช่ ไอ้นี่มันไม่มีอะไร เอาเบาะหนังไง
อ๋อ เค
ว้าว
ไหนแม่ดูหน่อย
อ่ะ
เนี่ยมันไม่มีตัวบท
อันนี้น่าจะเป็น
ตัว L ตัวเหมือนพี่หมูอ่ะตัวเนี้ย
ตัวกลาง
ธรรมดา แต่หน้าจออะไรก็เหมือนกันนะ ไม่ เห็นไหมตัวนี้มันเป็นกำมะหยี่พี่ตุ้ม มันต้องเป็นหนัง
เหยียบ
อีกตัวหนึ่ง
เนี่ย
เอาพอหนู
อันนี้ไม่มีสามนั่ง
อย่างนะ
ก็ ยิ่งงาม
ไหนกาแฟอยู่ตรงไหน
กาแฟอยู่ข้างเทิงมั้ง แต่ตรงนี้ทามาจากกาแฟเลย
กินกาแฟฟรีนะ มีกาแฟฟรีกินไหมครับ
อะไรนะ อะไรนะ พูดดังๆหวะที่เขาจะได้ยินนี่
มีกาแฟฟรีกินไหมครับ มีกาแฟกินไหมครับ ผมไม่ได้มาออกรถครับผมมากินกาแฟ
เออ
มาพาไปกินกาแฟ
อ๋อพาไปกินกาแฟป่ะ
เอาสีไหนนี่ พี่ตุ้งเอาสีไหน
อ๋อมีสีให้เลือกเลยป่ะ
ดูว่าเสียมินเขาจะเอาสีไหน
ไม่ผมอยากได้สีขาว
สีไหน
ใช่นี้
โอ้อันนี้สีที่จะให้เลือกบอก
อันนี้สีเหมือนรถ อันนี้จะเป็นขาวอันนี้จะเป็น
นี่ขาวมุกนี่ขาวมุก
เป็นไง
นี่มั่งเนี่ย
แต่ราคามันจะแตกต่างกันบอก
ใช่
ที่สีใช่ไหมใช่
ใช่ไหม
ไม่ต่างกันเยอะหรอก
ที่หีโอ้ที่
อืม
เราสีไหน
สีนี่แหละ
ฮะ
สีนี่แหละสีขาวนี่แหละ
แล้ว
จะพามาดูรถครับ
ตอนนี้วะ
เออ
ครับแม่นปะแม่นขาวนี่วะตัวเนี้ย แต่ขาวนี่มันจะมุกเนาะ
นี่
ให้มันออกมุกมุกนิดนึงมันสวย
อ๋อ
ดีแล้วถ้าเราแป๊บเดียว
ขาวมันจะไอ้นี่ไว
แม่นบ่
เพราะว่าถ้าขาวนะมันก็จะ
เขาบอกว่า
เอา
ผมไม่ขาย
มันต้องแบบ
ให้หมด
มัน ไม่ค่อยไอ้นี่นะ
เนี่ยอยากได้ขาวเนี่ย
ครับ
มึง
แซม
หึ
เขาบอกว่าไม่ขาย
อ๋อกลับที่หลังเอา
สีแบบเนี้ย
เขาให้ผ่อน
บอกเขาไม่ขาย
ฮะ
เขาไม่ขาย
ทำไมว่าไม่ขาย
เขาให้ผ่อนอย่างเดียว
<gasps> มาซื้อรถบอกว่าไม่ขายสุดเลยปะ
เอ้าเขาให้ผ่อนไง
อ๋อให้พร
แซมนิ่ง
นี่
ในสนใจแบบ ตัวเตี้ยเหรอ
ตัวเตี้ยตัวธรรมดา
ไหน อยากได้รถเขาต้องร้องยังไงต้องนั่งแล้วก็ถีบขาดิ แม่อยากได้เลยนี้
เอ๊ะอยากไปอันเนี้ยอันนี้ อยากไป เนี่ยอันเนี้ย
ไหน
อ๋อฮะ
ทำแบบไหนแม่
เนี่ย เนี่ย
ไม่ต้องบีบขาด้วย
ฮะ
ต้องนั่งลง
อ๋อ ใช่นี่
ไอ้เรา
ฮะ
นั่งลงนะ
ไม่เอาตัวนี้อ่ะลองดูดิ
อ่ะ
ฮะ
อหย่างโอ้ย
ลองดูดิครับ
อีเจ๊เจ้าจะสิวะอ่ะถือ
ฮะ
อ่ะถือจะสิ
ไหนลองดูดิ
ไปนั่งอยู่หน้ารถไปนั่งอยู่หน้ารถ
ฮะ
ไปดังอยู่หน้ารถก็ได้แหละกระตุ้มเรื่อยๆจะลองจะลองยังไง ไว้นั่งลงด้วยนี่ด้วยอะไร ขาด้วยนะได้ลงด้วยขา
มันเด็ก
เอา อ่าอ่าอ่า
เออแม่จะให้
อ่า
ตอนนี้
ไหมเนี่ย แม่จะให้ไหม
เอาไอเนี่ย
จะเอาจริงใช่ไหมเนี่ย
มาดูแซมวิ่งจะออนแม่ได้หรือเปล่า
จะได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
อยู่แล้ว
แซมวิ่งครับ
ลงทุนมากเลย น่าอยากได้สีขาวไหม
เนี่ยสีนี้มัน
เอา ไม่สวย
สวย
ใช่
ก็เนี่ยสีมันกันเลย
ไม่อยากถึงมาก
สีขาวเวลาโดนขี้ตมไปแป๊บเดียวแค่นั้นแหละรู้เรื่องเนี่ย
ใช่ไหม
ไอ้ดูรถนี้เปื้อนเลยนี่ เปื้อนนั่นน่ะ ก็ดูอ่ะ ไอ้ดูกับสีขาวคันนี้มาเซนเนี่ย
อืม ฮะ อ๋อใช่ไหม
เห็นไหมคือเปรียบเทียบเห็นไหม
แบบนี้มันใช้ได้นาน
อืม
อันนั้นเปื้อนขี้โคลนเหมือนกันนะ แต่เรามองไม่เห็นเราไม่สามารถมองเห็นสีขาว
อืม เออ
เอาธรรมดา
อ๋อถ้าสีขาวอย่างนี้มันจะเป็น
ถ้านานไปมันจะหลุด
เหลือง
อ๋อถ้าขาวแบบนี้มันจะเหลือง
อันนี้ถือว่าธรรมดาไม่ใช่ขาวมุกแต่ถ้าตัวสูง
อ๋อ แล้วขาวมุดก็เป็นแบบไหนแบบนี้
ตัวสูงก็จะเป็น
อ๋อ
เห็นไหมเซมเห็นไหมรถนั้นเปื้อนตัวนะตัว 3,000เห็นไหมรถปลา
เออ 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 เออ
กับรถนี้เปื้อนแซมดูดิมองดูดีๆคันไหนเปื้อนมองเห็นกว่า
คันขาว
เออ คันนั้นเปื้อนดูอะแต่เรามองเหมือนแบบไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่
ใช่ไหม
ไปนั่งก่อนไหม
เนี่ยแต่อู้อยากได้สีขาวแบบเนี้ย
อยากได้สีอะไรก็เอา
เนี่ยครับอยากได้สีขาวนะ แต่จะเป็นสี่ประตู ตัว
อันนี้ตัวรุ่นธรรมดา
ตัวธรรมดา
ใช่ ตัวท็อปก็มีอยู่นะ
นี่พามาดูรถครับ เดี๋ยวรอเขาก่อน
โอ้ยเรียบร้อย นี่ เสียมิมครับ
ทำไม
ครับ เสียมิม ครับผมเลย
เออ เสียมิมครับ
นี่แหละ พี่ปาไม่อยู่
500พอมาจอง
ฮะ
บวกกับใบจองมาแล้ว
แก้วละ 500
แกละ700,000 เด้อ
อันนี้อะไรอ่ะกุญแจ
เดี๋ยวเรา
เจพวงเท่าไหร่ครับ
แจพาไปดูรถ
จะพวงไหนดี
พวงเท่าไหร่ครับเนี่ย
กล้วยทอดมั้ง
หืม
ใครจะเป็นผู้โชคดี
จับเอา ผมขอกินก่อนแหละ
พบ
500
กันไหมคะพบกัน
500
อ๋อ
โอ้ สวยในวันขอบคุณพระเจ้าครับ
แก้ว ถือกล้องชนกันด้วย
ก๋วยเตี๋ยวบูด
หืม
กาแฟบูด
เป็นไรกาแฟบูด
เดี๋ยวกระเดา
กระดาษ
เดี๋ยวให้เอาให้
อ๋อ
อ๋อไอ้จะอ๋อโอตินพี่
เขาเอามันกิน
อ๋อผมเอากาแฟกันเลยครับผมอยากกินกาแฟ
ใช่ไหมพอกินเอากิน
อ๋อพอจะกินโอวัลตินนะ
ที่ไหนนะครับ
นางรอง
อีสุนางรอง
โอ
ค่ะ
ค่ะ
้
บริการลูกค้าดีมากเลย
ของพี่คนเมื่อกี้เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้
น้องกี่มั้ง
ของพี่คนเมื่อกี้เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้นี่
ใคร
ใช่
มันพี่โออนุมัติมา
เสียตี
ตีนะตีผ่านแล้ว
เอ้าได้แล้ว
อ๋อเสียที
อ๋อเศรษฐี
เดี๋ยวตีผ่านแล้วครับขอบคุณเจ๊ปา
อ๋อเศรษฐีก็มาเอาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่แหละคน
น่าจะเป็นรุ่นนี้ใช่ไหม
คนนี้บอก
จะ
คนนี้
แต่
ใช่
คืออะไร
ว่าเป็นตัวท็อป
ท็อปเอารุ่นนี้เลย
อ๋อทำไมมา
ไม่แล้วไม่ท็อปแล้วเพราะว่า
อ๋อไม่รับแล้ว
ราคามันนั่นไปก็เลยเอาตัวนี้ตัวของมือ
ตัวนี้ธรรมดาหรือตัว L
ตัว LDA
ตัว L
ใช่ค่ะ
ตัว L คือขนาดกลางบอก
ใช่ค่ะใช่
ใช่
ไซส์
มี
ค่ะกลาง
กลาง <laughs> ตัวกลางเขาเรียกอะไรนะ
กล้อง LDA ค่ะ
อ๋อ
สีนี่เลยรุ่น
L
LDA
นี้สีนี่เลยของสี
จะได้วันยัง
อย่างตอนแรกได้วัน
ที่ไหน
ไออันค่ะเพราะว่าจะเป็น
แล้วตัว L มันไม่มีไอ้มันมีแต่กำมะหยี่หมด
อันนี้แจ้งแกแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าตัวท็อปมันจะเหมือนของผม
ยัง เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวป้าเก่ง
ดูเขาไปดูข้างหลัง ดูข้างหลังเดี๋ยวนี้เรากินกาแฟก่อน
ไม่เขามาวันไหนคุยกันด้วย
ใส่ดิ
เดี๋ยวเขามาวันไหน
กาแฟกินเสร็จแล้ว
เขาได้วันไหนเขามา
เดี๋ยวป้าเก่งอีกทีนึงเดี๋ยวป้าโทรไปหาเก่งก่อน
เนี่ยกินกาแฟครับ
ถ้าไม่แจ้งอ่ะไม่ต้องคุยกันเลย นี่ครับเดี๋ยวเรากินกาแฟเสร็จแล้วขออนุญาตไปเที่ยว
<laughs> ปวดขี้แล้วบอก
รอตรง
เอฟซีที่หนังเขาถึงไปเอฟซีเตี้ยขาวเขาถึงไป
ภาพการใดก็ต้องขออภัยครับ
นี่
แน่เลยเช้าไหน
เป็นแบบไหน
อันนี้ LDA อ๋อเป็นรถ
LDA คืออะไรแนะนำให้ดูหน่อย
แล้ว ว่าจะให้แล้วก็ว่าจะให้ดูกล้องดูกาแฟกันจะไปหา
ไม่เป็นไร
โอตีมาแล้วนะคะ
เออ อ๋อ
ครับ อันนี้สาธยายให้หน่อยที่ว่า
อันนี้จะเป็นตัว L จะได้ของ กุญแจเป็นรีโมท
ได้กุญแจ
ได้กุญแจ
กุญแจเป็นรีโมทนะคะ
อ๋อได้กุญแจเป็นรีโมท
ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นระบบไฟฟ้าค่ะพี่ ค่ะ
อ๋อ
จอมีกล้องนะคะจอหน้าแล้วก็กล้องถอยจอดนะคะอันนี้ก็จะได้ครบเลยค่ะ
ร้อนไหมครับไฟฟ้า
ถ้าตัวนี้
เอ ข้างหลังด้วย
จะเป็นเบาะขาค่ะจะเป็นเบาะขา
โอ้นี่เปรียบเทียบคือ
ค่ะถ้าเป็นตัวเกรด Z ก็จะเป็นเบาะหนังแล้วก็มีแผ่น A มีแอร์หลังด้วยแต่ถ้าตัวนี้จะไม่มีแอร์
เอาเซต
ตัว
หลังค่ะ
ดีกว่า
นี้ไม่มีแอร์หลัง
อันนี้ต้องไม่มีเอป่ะ
ไม่มี
ใช่ค่ะ
ไม่
อ๋อ
เฉพาะรุ่นเกรด Z ค่ะถึงจะมีแอร์หลัง
มันต้อง
อ๋อ
ค่ะ
มันมีแอร์อยู่ข้างหลัง
ค่ะแล้วก็
อ๋อ
อืม
ใช่
อันนี้เอธรรมชาติ
แอร์ธรรมชาติเย็นมากเลย
เปิดกระจกกับแอร์ได้ใช่ไหม
เอ
<laughs>
นั่น
ครับ
ค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็สะท้อนหน้าจอก็ได้นะคะเหมือนเราเอาภาพที่อยู่ในโทรศัพท์อะอยู่ที่หน้าจอรถก็ได้อยู่เหมือนกันค่ะคนโทรเข้ามาสามารถรับผ่านโทรศัพท์ได้หมดเลยที่จะสัมผัสที่หน้าจอก็ได้นะคะหรือว่าจะสัมผัสที่พวงมาลัยก็ได้ค่ะอันนี้ได้ทั้งสอง
อ่า
มัน
เลยค่ะ
โอเคครับ
ไม่มีเบรกหลัง
ค่ะแล้วก็หน้าจอตัวนี้ก็คือบอกสามารถบอกเกี่ยวกับไอ
ถ้ามีเบรกหลังผมสามารถกดเอา ลงคืนได้
ระยะการเดินทางอย่างเช่นระยะทางเท่าไรกินน้ำมันกี่กิโลต่อลิตรอะไรพวกนี้ค่ะบอกหมดเลย
คนมันงงว่ามันไม่มีเบรกหลังไม่รู้ว่ามันขึ้นลงขนาดนี้ไง
ครับ
นะคะ
แต่ถ้ามีเบรกหลังผมสามารถกดเบรกหลัง
หากุญแจอยู่
อือฮึ
มันจะลงดูแล้ว
เสียงเยอะ
อืม
ไม่จำได้ไหมพวงไหนเป็นพวงไหน
มันมีเลขเครื่องบอก
อ๋อมีเลขเครื่อง
อ๋อ
นะคะ
นี่
นี่
เลยเนี่ยตัวนี้ก็จะบอก
ผมโดนประจำเลยครับกินนะ
ที่เรานั่งอยู่ได้ในฝั่งนู้น
อ่ะ แซมลองนั่งดูที่มันคืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ็งจะทำอะไร
ผมจะขับไปเร็ว ไม่ไหวแล้ว
เอ็งอยากได้เอ็งขอแม่เอ็งยัง
นู่นแม่อยู่นู่น
แม่อยู่นู่นเอ็งขอแม่ยัง
อู้
ไปลองดูดิเอาลองนั่งดู ดูกล้องมาเลย ไหนลองนั่งดูดิ
ตัวนี้มันปรับบอกไม่ได้หรือเปล่า ไม่มีตัวปรับบอก
บอกเบาะได้ไหม
ใช่ ถ้าสมมติว่าเป็นของ Android นะเดี๋ยวป้าจะใช่
ครับ
ก็คือโหลดโปรแกรมตัวนี้มานะคะ ตัวนี้ Steam Working
ตัวนี้นี่ ตัวนี้นี่อะไรนะ
ฮะ
ไม่ท็อปใช่ไหม
ไม่ท็อป
ถ้าไม่
ไปดูตัวท็อปไหม
ถ้าไม่ท็อปก็ GM
ไปดูตัว Z ตัว Z อยู่ด้านหลัง
อันนี้ราคาเท่าไหร่
ไปดูตัว Z ดีกว่า
แซมบอกว่าตัวเสร็จ
สวยกว่า
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ผ่อนเงินส่งมันเท่าไหร่ตัวเต็ม
เด็กชอบอยู่ ตัวนี้ไม่ท็อป
นี่ไม่ท็อป ถ้าท็อปต้องอยู่สารคามครับ
ใช่ครับถ้าท็อปต้องอยู่สารคาม
ท็อปแท็บ
สารคามน้ำไม่ต้อง อะไรกล้องอะไร
เอาก็ถือให้ลูกคุณนั่นแหละคุณก็ทำแปลกเดี๋ยวโดนเลย <laughs> ทีมงานนี้เจอกันทีไรหาทุกทีครับ พี่ตุงครับพี่ตุง
น้องเสียโน้ตใช่ค่ะ
กดอะไร
มันจะเชื่อมต่อหน้าจอใช่ค่ะตามไม่เชื่อมไม่ได้
ฮะ ฉันต่ออะไรนะ
เชื่อมต่อสะท้อนหน้าจอค่ะ
ไปอีก ทางหนึ่งเปิดไฟฟ้ายัง
ไม่จำเป็นต้องเปิดค่ะพี่
ใช่ไหม
ไม่จำเป็นค่ะแต่ว่าจะแปลกตรงที่ว่า
เอาแล้วทำไมรถผมทำไมไม่สอนผมเลยอ่ะ
ไม่เอา ก็ว่าอยู่นี่ระดับสิ
เวลาผมนี่ไม่สอนเลย มาถึงแค่
อันนี้รถเสียตีหรือเปล่า
เสียตีก็ผ่านแล้วครับ เสียตีผ่านเรียบร้อย
ใครเนี่ยค่ะเอาตรงนี้เรา ไม่เราจะไปแกะมันเราออก
อะไร
อ๋อขนาดจะดึงแรงหรือเปล่าโอ้ขอโทษค่ะดึงหาทางไม่เจอเลยทีนี้ น่าจะดึงแรง
ไปดูข้างหลังดีกว่าปะ ไปดูข้างหลัง
ครับผมเดี๋ยวจบคลิปเลยก็ได้ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างหลังกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอ่ะสวัสดี FC กัน เสีย <laughs> ไหวงามแต่ <laughs> ไปแล้วครับทุกคน พบกันคลิปหน้าครับผม